หน่วยงานที่เปรียบเสมือนแสงสว่างนำทางสำหรับประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือทางกฎหมาย นั่นคือ สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดภูเก็ต หรือสคชภูเก็ต ในสังคมปัจจุบันปัญหาและข้อพิพาททางกฎหมายสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใกล้ตัวอย่างปัญหาหนี้สิน ครอบครัว มรดก หรือเรื่องที่ซับซ้อนอย่างการถูกละเมิดสิทธิ หรือการไม่ได้รับความเป็นธรรม เมื่อต้องเผชิญกับปัญหาเหล่านี้ หลายคนอาจรู้สึกสับสน ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร หรือไม่มีกำลังทรัพย์เพียงพอในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม นี่คือบทบาทสำคัญของสคชภูเก็ต เรามีภารกิจหลักในการคุ้มครองสิทธิและให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนผู้เดือดร้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ยากไร้ ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือไม่มีความรู้ทางกฎหมายมากพอ เราเชื่อว่าทุกคนควรมีสิทธิเท่าเทียมกันในการเข้าถึงความยุติธรรม เราให้บริการที่หลากหลายและครอบคลุมดังนี้ ให้คำปรึกษาทางกฎหมาย ไม่ว่าคุณจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับกฎหมายเรื่องใด ทีมงานอัยการผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้คำแนะนำ ชี้แจงข้อกฎหมายและแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องและชัดเจน ช่วยจัดทำนิติกรรมสัญญาและเอกสารทางกฎหมาย หากคุณต้องการทำสัญญาต่างๆ เช่น สัญญากู้ยืม สัญญาเช่าซื้อ สัญญาซื้อขาย หรือเอกสารทางกฎหมายอื่นๆ ที่ถูกต้องตามกฎหมาย เราพร้อมให้ความช่วยเหลือในการจัดเตรียมและตรวจสอบ ดำเนินการไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาท เราสนับสนุนการแก้ไขข้อพิพาทด้วยสันติวิธี โดยทำหน้าที่เป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ย เพื่อให้คู่กรณีสามารถหาข้อตกลงร่วมกันได้อย่างยุติธรรม ลดภาระและระยะเวลาในการดำเนินคดีในศาล ช่วยเหลือในการดำเนินคดีในศาล ในกรณีที่จำเป็นต้องมีการฟ้องร้องดำเนินคดี หากคุณเป็นผู้ยากไร้และเข้าหลักเกณฑ์ที่กำหนด เราสามารถให้ความช่วยเหลือทางกฎหมาย รวมถึงการจัดหาทนายความอาสา เพื่อให้มั่นใจว่าคุณจะได้รับการปกป้องสิทธิ์อย่างเต็มที่ ช่วยเหลือในการบังคับคดีตามคำพิพากษา เมื่อศาลมีคำพิพากษาแล้ว เราก็พร้อมให้คำปรึกษาและช่วยเหลือในกระบวนการบังคับคดีต่อไป เรามีทีมอัยการและบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ มีประสบการณ์และยึดมั่นในหลักการทำงานที่โปร่งใส ซื่อสัตย์ และเป็นธรรม เรามุ่งมั่นที่จะเป็นที่พึ่งทางกฎหมายที่เข้าถึงง่าย เป็นกันเอง และให้บริการด้วยใจ เพื่อให้ประชาชนในจังหวัดภูเก็ต และพื้นที่ใกล้เคียงสามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้อย่างเท่าเทียม และมีประสิทธิภาพ สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดภูเก็ต พร้อมอยู่เคียงข้างทุกท่าน เพื่อให้มั่นใจว่าสิทธิของท่านจะได้รับการคุ้มครอง และความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับทุกคน หากท่านมีปัญหาทางกฎหมายหรือต้องการความช่วยเหลือ อย่าลังเลที่จะเข้ามาปรึกษาเรา